วิธีขยับลูกสูบปั๊มโยกก่อนนำไปติดตั้ง
เก้าสิบนะคะ ตามมงกุฎขนาดรูมีสองนิ้วกับนิ้วครึ่ง ทีนี้พอเราได้รับปั๊มไปแล้วเนี่ยก่อนใช้งานให้เราขยับปั๊มท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อให้ลูกสูบมีการเคลื่อนตัวก่อน นี่นะคะ เอาขาเหยียบที่ด้ามไว้นะคะ แล้วก็โยกขึ้นโยกลงแบบนี้นะคะ โยกขึ้นโยกลงแบบนี้ให้ ให้ลูกสูบเคลื่อนตัวก่อน จากนั้นจึงนำไปติดตั้งได้ค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ วิธีเปลี่ยนหนังสูบนะคะ อันนี้เป็นตะกร้าเจ็ดสิบห้า เราจะใช้ปากกา ปากกาหรือจับที่ตัวนี้ ตรงนี้ จับบริเวณนี้นะคะ บริเวณฐานล่างตรงนี้ ถ้าหากว่าไม่มีปากกาตัวนี้ ให้ใช้กุญแจจับแป๊บ จับที่บริเวณฐานล่างตัวนี้ แล้วใช้เหล็กเส้นเสียบเข้าไปในช่องนี้ เสร็จแล้วงัดขันออก ซึ่งตัวบนกับตัวล่างอ่ะมันยึดกันไว้ด้วยเกลียว ขันออกอย่างนี้นะคะ มันก็จะออก อาจจะถอดเหล็กเส้นตัวนี้ออกก่อนก็ได้เพื่อจะไม่ให้เกะกะ เราก็จะคลายออกแบบนี้คลายออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตัวล่างมันหลุด แบบนี้นะคะ คลายออกเรื่อยๆ สองตัวเนี้ยมันยึดติดกันด้วยการกลึงเกลียว เพราะฉะนั้นเราจะคลายออกเหมือนกับที่เราคลายสกรูออกจากน็อต พอคลายออกแล้วเนี่ยเราจะเอาหนังตัวเนี้ย หนังตัวเนี้ยออก แล้วก็ใส่หนังตัวนี้เข้าไปแทน แบบนี้ อันนี้เป็นหนังตัวใหม่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ขันเข้าไปแบบนี้ ซึ่งสองตัวเนี้ยมันเป็นเกลียว เราก็จะขันเข้าไป ขันแบบนี้ แบบนี้ ขันจนกระทั่งสุด เมื่อสุดแล้วล็อกให้แน่น โดยใช้เหล็กเส้นเสียบเข้าไปในแกน เสียบ เข้าไปในรูนี้เหมือนเดิม เสียบเข้าไปในรูนี้เหมือนเดิม เสร็จแล้วขันให้แน่น แบบนี้นะคะ วิธีเปลี่ยนคือแบบนี้ โอเค เรียบร้อย โอเคครับ อ่าค่ะ เรียบร้อย อย่างนี้ก็จะนำไปใช้งานได้ ถอดออก ปั๊มโยก เก้าสิบ เนี่ย มันเป็นปั๊มโยกน้ำบาดาล เออ หนังสูบเนี่ยมันมีความพิเศษกว่าปั๊มโยกอื่น ตรงที่ว่าหนังสูบของมันเนี่ย ก็คือตัวลูกสูบเนี่ยผลิตจากหนังวัว วัวจริงๆค่ะ หนังวัวจริงๆ มาตัดเป็นวงกลม สอง เอ่อ วงนอกแล้วก็วงใน คว้านวงในออก แล้วขึ้นรูปเป็นรูปถ้วย แล้วก็มาติดกับแกนตัวนี้เพื่อเป็นตัวลูกสูบ ทำไมถึงเรียกปั๊มโยก เก้าสิบ รุ่นนี้มันมีสองเบอร์ เจ็ดสิบห้า กับ เก้าสิบ คำว่า เก้าสิบ น่ะก็คือขนาดของกระบอกสูบ ขนาดของกระบอกสูบตัวเนี้ยมันมิลลิ่งให้ได้ เก้าสิบ มิล มันจึงเรียกตัวเนี้ยว่าปั๊มโยก เก้าสิบ อันนี้ผลิตเป็นชิ้นเดียวกันนะคะ ก็คือตัวปั๊มแล้วก็เป็นข้อโค้งออกมา ปัจจุบันยังมีการผลิตใช้อยู่ แล้วก็มีการดัดแปลงโดยที่การขึ้นแบบให้ง่ายขึ้นก็คือทำเป็นสองชิ้น ท่อชิ้นหนึ่ง ตัวปั๊มชิ้นหนึ่ง ตัวนี้ในประเทศไทยยังผลิตอยู่นะคะ เออแล้วก็หน้าที่ก็คือจากการสูบน้ำบาดาลเนี่ยก็เพิ่มหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งเพราะว่าเรามีประปาเข้าแล้วใช่ไหมคะก็มันก็เลยทำเป็นตัวที่ดึงน้ำขึ้นมาเพื่อ self priming ให้กับพวกปั๊มหอยโข่งเป็นหน้าที่เพิ่มของมันอีกหน้าที่หนึ่งทำให้ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีการใช้กันอยู่ และประเทศไทยเป็นผู้ มีผู้ผลิตเองค่ะ หนึ่งในนั้นคือปั๊ม วี อาร์ ค่ะ ที่ผลิตตัวปั๊มโยกนี้ ในตราของตรามงกุฎปั๊มโยก เก้าสิบ ตรามงกุฎแล้วก็ปั๊มโยก เจ็ดสิบห้า ตรามงกุฎ ขอบคุณค่ะ
<chuckles>